โรงเรียนวัดสามงามคงทองอนุสรณ์ดุจบิดามารดอนของพวกเรา เป็นสถาบันที่ได้สั่งสอนขัดเกลาให้พวกเรานั้นเป็นคนดี
โรงเรียนวัดสามงามคงทองอนุสรณ์ผ่านการรับรองให้เป็นโรงเรียนในฝันรุ่นที่สอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีนางสุนทรี รวรุณ เป็นผู้บริหาร ที่ถือเป็นนักพัฒนา และนำพาโรงเรียนจนผ่านการประเมิน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หกสิบสอง ท่าน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน
สามงามคงทองอนุสรณ์
ในการบริหารจัดการเพื่อรักษาสภาพ เน้นคุณธรรม จริยธรรม และการบูรณาการศีลธรรมในโรงเรียนนั้น ได้ดำเนินการภายใต้กรอบและแนวทางดังนี้ ด้านปัจจัยพัฒนาโรงเรียน ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง องค์กรท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย แผนงาน โครงการ และกิจกรรม ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ดังปรากฏในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีร่องรอยและผลงานปรากฏชัดเจน ในรายงานโครงการ ทั้งยังเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทาง ทำให้ทุกฝ่ายเกิดความเข้าใจถูกต้องตรงกัน
โรงเรียนวัดสามงามคงทอง
ทุกตารางนิ้วบนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน หกสิบหก ตารางวา ได้รับการดูแล ปรับปรุง และพัฒนาให้อยู่ในสภาพที่สะอาด เรียบร้อย และสวยงาม ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยมีนักเรียนเป็นหัวใจสำคัญในการรับผิดชอบ มีครูคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีผู้บริหารเป็นที่ปรึกษา มีผู้ปกครองชุมชนในท้องถิ่น เป็นผู้สนับสนุนทรัพยากร งบประมาณในการดูแลรักษาผ่านกิจกรรมอันหลากหลาย จึงทำให้สภาพโดยรวมของโรงเรียนสะอาด ร่มรื่น เป็นระเบียบ และเรียบร้อย โดยคำนึงถึงความเป็นมิตรกับธรรมชาติ การอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อม
แหล่งรวมวิชาคุณค่าเกริกไกล
มีครูให้ความรักและเมตตาเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สอง ที่ให้ทั้งความรู้และปลูกฝังคุณธรรม คอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหานักเรียน โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำให้บรรยากาศในห้องเรียนมีความอบอุ่นเหมือนบ้าน น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน ความปลอดภัย ปลอดสารเสพติด และอบายมุข เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่โรงเรียนที่ให้ความสำคัญ ด้วยกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในท้องถิ่น อย่างสถานีตำรวจ โรงพยาบาล และวัด ทำให้โรงเรียนปราศจากสารเสพติด และอบายมุขทุกชนิด มีระบบสุขาภิบาลที่เอื้ออำนวยให้ทุกชีวิตในโรงเรียนดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และมั่นใจในความปลอดภัย ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีคณะกรรมการเครือข่าย พัฒนาศีลธรรม คุณธรรม อันเกิดจากการมีส่วนร่วมของพระสงฆ์ ผู้บริหาร ครู และชุมชน ซึ่งร่วมกันวางแผนพัฒนา และดำเนินงานอย่างเข้มแข็ง ภายใต้กิจกรรมโครงการ ที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมที่ปรากฏในแผนงานโครงการ และกิจกรรมใหม่ เช่น การอบรมนักเรียนให้มีความดีพื้นฐานสากล ในชื่อค่าย One Day Big Training ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และซึมซับกับความดีพื้นฐานสากล ผ่านกิจกรรม ห้า ห้องชีวิต ซึ่งพระสงฆ์ ครูอาสา ครูแกนนำ ร่วมกันดำเนินการ
คงทองอนุสรณ์ดุจบิด
ห้องสมุด แหล่งรวมขุมทรัพย์แห่งปัญญา ที่นี่มีครูปฏิบัติหน้าที่เป็นบรรณารักษ์อยู่ประจำ คอยแนะนำจัดหาหนังสือ สื่อการเรียนรู้ใหม่ๆให้กับนักเรียน ด้วยใบหน้าและรอยยิ้มที่สดใสอยู่เสมอ พร้อมบรรยากาศที่ดูอบอุ่น กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทำให้นักเรียนมีความสนใจใฝ่รู้ และเข้าใช้ห้องสมุดเป็นประจำต่อเนื่อง และเพิ่มขึ้น จนทำให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดห้องสมุดมีชีวิต
หลวงพ่อพา
ห้องสุขา โรงเรียนให้การดูแลโดยเน้นหลัก สะอาด พอเพียง และปลอดภัย ควบคู่บูรณาการกับกิจกรรม ห้า ห้องชีวิต เนรมิตนิสัยที่ปลูกฝังหลักธรรม สัมมาสังกัปปะ ให้กับนักเรียน นั่นคือการคิดถูก ไม่คิดพยาบาท และไม่คิดเบียดเบียน รังแกใคร โดยมีนักเรียนแกนนำเป็นบุคคลสำคัญในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ดูแลรักษาความสะอาด และตรวจสอบความสะอาดทุกวัน ในด้านพฤติกรรม นอกจากกิจกรรมโครงการที่ส่งผลสะท้อนไปยังนักเรียน ทำให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์แล้ว โรงเรียนยังปลูกฝังนิสัย ความดีสากล ซึ่งพระภาวนาวิริยคุณ รองเจ้าอาวาส วัดพระธรรมกาย ผู้ริเริ่มบุกเบิก วิธีการพัฒนา และเสริมสร้างนิสัยให้เป็นคนดี อันได้แก่ สะอาด เป็นระเบียบ ตรงต่อเวลา สุภาพนิ่มนวล และมีจิตตั้งมั่น จากการเข้าค่าย การบูรณาการทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งนอกจากความดีสากลดังกล่าวแล้ว ยังมุ่งเน้นการแสดงความเคารพ จนเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยิ้มสดใส ไหว้งดงาม ตามวิถีพุทธ การสวดมนต์ รักษาศีล การฝึกสมาธิ ซึ่งปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน การเข้าวัดฟังธรรมตามโอกาสสำคัญต่างๆ การสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทำความดีทุกวัน และการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยกลยุทธ์ ห้า อาร์ ได้แก่ Reduce Reuse Recycle Repair และ Reject
าวดีพลิ้วใบ เนินแจงซึ่งใจยิ่งใหญ่
ผลผลิตด้านศีลธรรม คุณธรรม นางสุนทรี เร้าอรุณ ผู้บริหารโรงเรียนที่มีสโลแกนในการทำงานที่ว่า เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง และสู้งานอย่างมีความสุข ดำรงตนอยู่ในกรอบศีลธรรม โดยหลักการครองตน ครองคน ครองงาน ถือเป็นสุดยอดของผู้นำการเปลี่ยนแปลง บริหารจัดการโดยใช้หลักการกระจายอำนาจ เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม หรือ บวร จนมีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับรางวัล และการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีผู้มาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
รวมดวงหรือดีรวมพี่รวมน้อง
ครู ผู้เปรียบเสมือนผู้ชี้นำทางความคิด ปฏิบัติตนเป็นต้นแบบที่ดี ทางกาย วาจา และใจ ยึดมั่นในหลักศีลธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทต่อศิษย์ เสมือนเป็นบุตรหลาน ทำให้ได้รับการยอมรับจากชุมชนในการส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา และได้รับรางวัลครูดีในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนจากความทุ่มเท
วันไหว แหล่งนำประ
นักเรียนผลผลิตซึ่งถือเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของโรงเรียน ผ่านการหล่อหลอมด้วยศีลห้า หลักคำสอนของศาสนาพุทธ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่บูรณาการผ่านห้าห้องชีวิต เนรมิตนิสัย ทำให้นักเรียนเรียนรู้ ซึมซับ และปฏิบัติจนกลายเป็นความดีสากล และเป็นชาวพุทธอย่างสมบูรณ์ แบบทั้งกาย วาจา และใจ ตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปีของการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดสามง่าม คุ้งทองอนุสรณ์ ได้มุ่งมั่นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม จากการบูรณาการศีลธรรมทุกรูปแบบ จนกลายเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมนำความรู้ อัตลักษณ์ ซึ่งแสดงถึงลักษณะเฉพาะอันโดดเด่น เครื่องยืนยันถึงการดำเนินงาน ความสำเร็จ วิสัยทัศน์ พันธกิจ และบริบทของโรงเรียน อันเกิดจากการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย สมดังเจตนารมณ์ของโรงเรียนในฝัน ที่มุ่งพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนชั้นดี เป็นต้นแบบของการปฏิรูปการศึกษา โดยอาศัยประชาคม มีส่วนร่วมในการปรับปรุงพัฒนา และมีส่วนร่วมในการบูรณาการ จัดกระบวนการเรียนรู้อย่างสมบูรณ์แบบ มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด
เรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้